สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆทุกคนนะครับวันนี้รองสยามรัฐนะครับรองประธานกรรมการบริหารของ VBAC เรานั่นเองนะครับก็อยากจะมาทักทายท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆด้วยนะครับ วันนี้ท่ามกลางบรรยากาศของบ้านรองเองแล้วก็เป็นวันที่สบายๆของวันเสาร์นะครับได้มาพูดคุยกันแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นทางการมากกันละกันนะวันนี้แต่งตัวสบายๆนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าช่วงหลังๆนี้จะมีน้องๆนะครับที่จบจากม.3 ม.6 นะครับเข้ามา walk in สมัครเป็นจำนวนมากขึ้นนะครับเนื่องจากการที่ตอนนี้นะครับน้องๆหลายคนก็ได้ฟังผลสอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับบางคนก็ ผิดหวังนะครับในผลสอบที่ได้ไม่สามารถต่อม.4 ได้แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้องๆที่กำลังหาที่เรียนอยู่แต่ว่าไม่มั่นใจว่าเอ้ยจะเรียนที่ไหนดีนะครับหรือว่ายังไม่ตัดสินใจนะครับรอช่วงท้ายๆก่อน นะครับตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่น้องๆจะสามารถเข้ามาสมัครได้นะครับ หลายๆคนก็ต้องขอบคุณนะครับที่มาสมัครแล้วนะครับท่านผู้ปกครองแล้วก็ลูกๆที่ไว้วางใจ VBAC รามอินทราของเราเป็นอย่างดีแล้วก็ได้ติดตามผลงาน ว่า VBAC รามอินทราของเราเนี่ยมีการเรียนการสอนยังไงบ้างมีการดูแลยังไงมีกิจกรรมแบบไหนนะครับมีอาคารสถานที่ที่ทันสมัยแค่ไหนนะครับได้ติดตามทางเพจมาพอสมควรแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองจะบอกคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ ครับ VBAC รามอินทราของเรานะครับตั้งอยู่ที่ซอย 39 รามอินทรานะครับกม. 4 นั่นเองนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า VBAC รามอินทราเราจะต้องเดินทางเข้าไปในซอยนะครับถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงแน่นอนครับข้อดีเนี่ยมันมีในตรงที่ว่าเราไม่ได้อยู่ด้านริมถนนนะครับมลภาวะจากการ วิ่งไปวิ่งมาของรถเนี่ยก็จะน้อยนะครับความสงบเงียบความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็จะมีสูงกว่าวิทยาลัยที่อยู่ด้านริมถนนนะครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนครับมันมีความปลอดภัยที่สูงอยู่แล้วนะครับ วิทยาลัยเรานะครับเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการ ปฏิบัตินะครับปฏิบัติเราไม่ได้ต้องการผลิตคนที่จบเกรด 4.0 นะครับเพื่อที่จะออกไปหางานทำนะครับแต่ในตรงกันข้ามกันเนี่ยเราต้องการที่จะผลิตคนที่ได้คุณภาพแล้วก็ตรงกับสายงานที่เขาต้องการนะครับที่เขาต้องการที่จะรับนะครับแล้วก็ส่งเด็กออกไปเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ออกไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในสังคมไทยเนี่ยนะครับหลายๆคนที่ เน้นในเรื่องของวิชาการจบไปแล้วมีเกรดเฉลี่ย 4.00 นะครับ จบปริญญาตรีโทเอกเนี่ยบางครั้งที่จบไปแล้วเนี่ยยังหางานทำไม่ได้นะครับเพราะว่าสังคมไทยมันกำลังเปลี่ยนไปนะครับหลายๆหลายๆคนเนี่ยที่ได้เจอหรือประสบปัญหาตรงนี้นะครับออกไปสมัครงานแล้วนะครับไม่สามารถทำงานได้เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นทางนายจ้างเนี่ยนะครับในยุคปี 4.0 นี้นะครับเขาก็มีการเปลี่ยนนโยบายการรับใหม่นะครับหลายองค์กรเขาก็ต้องการคนที่มีประสบการณ์การทำงานมากกว่าที่เขาจะมีประสบการณ์เรื่องวิชาการนะครับเราเองก็เป็นคนที่ผลิตบุคลากรออกไปให้กับบริษัทเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราจะรู้ดีเลยว่าคนที่เราต้องผลิตเนี่ย เขาต้องการแบบไหนนะครับเพื่อที่เราจะผลิตให้ตรงสายนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า VBAC รามอินทราของเรานะครับ เน้นในเรื่องของการ ดูแลเด็กที่ไม่เหมือนกันเลยนะเราไม่สามารถเลือกได้เลยว่าเด็กคนไหนที่เข้ามาใน VBAC เราชอบแบบไหนเพราะฉะนั้นเราต้องดูรายบุคคลไปเลยนะครับบางคนเข้ามาชอบกิจกรรมนะครับเราเน้นเรื่องกิจกรรมให้เลยนะครับเราเสริมวิชาการและเน้นเรื่องกิจกรรมเพื่อให้เขาเนี่ยได้แสดงออกได้เป็นตัวตนของเขาจริงๆนะครับแล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงให้เขาด้วยนะครับในการทำกิจกรรม อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเข้ามาที่วิทยาลัยเราเน้นเรื่องวิชาการทางเราก็มีครูผู้เชี่ยวชาญในการสอนวิชาการให้น้องกลุ่มนี้โดยที่เสริมเรื่องกิจกรรมเข้าไปนะครับให้เขาสามารถอยู่ในสังคม VBAC เราได้อย่างมีความสุขนะครับอีกกลุ่มนึงเนี่ยนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่เราต้องดูแลพิเศษนิดนึงนะครับทางวิทยาลัยเราก็ได้มีที่ปรึกษาที่คอยอบรมคอยเอาใจใส่คอยติดตามและติดต่อท่านผู้ปกครองคอยติดต่อลูกๆทุกคนนะครับเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเยียวยาหรือว่าดูแลนะครับให้น้องๆทุกคนเนี่ยสามารถจบไปพร้อมๆกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังเลยต้องบอกว่า VBAC รามอินทราของเราเราเน้นนโยบายนี้นะครับรองเองทำงานกับ องค์กรหลายองค์กรนะครับแล้วมาที่ VBAC รามอินทราของเราเนี่ยนะครับรองก็ได้เอาประสบการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ได้เอาสิ่งที่มันทันสมัยแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับลูกๆของเราทุกคนนะครับได้เอาเข้ามาใช้นะครับ วันนี้นะครับใครที่สมัครเรียน VBAC รามอินทราของเราบอกเลยว่า สิ้นเดือนนี้ลองจัดให้เต็มที่นะครับ ฟรีค่าเทอมนะครับได้เหมือนเดิม การโอนย้ายนะครับเราจัดการเรื่องค่าโอนย้ายให้ 100% นะครับเราไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นในการโอนย้ายที่เรียนนะครับใครเรียนแล้วไม่มีความสุขใครเรียนแล้วไม่สนุกใครเรียนแล้วติดปัญหาไม่จบสักทีนะครับ กฎระเบียบเยอะมากนะครับจนเราไม่สามารถเรียนจบได้นะครับไม่สนุกกับการเรียน มาสมัครที่ VBAC รามอินทราเราได้เราดูแลให้นะครับ เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับบอกเลยว่าของเราไม่มีทุนการศึกษา แต่เรามีฟรีค่าเทอมเราไม่ต้องการให้น้องๆจบไปแล้วมาทำงานเพื่อเราอีกปี2ปีแล้วเสียเวลาชีวิตของน้องนะครับแต่เราต้องการให้น้องเนี่ยจบไปแล้วสามารถออกไปหางานทำที่น้องต้องการได้นะครับโดยที่เรามี Career Hub เป็นตัวหนุนให้น้องๆเนี่ยได้ออกไปหางานเพื่อที่จะน้องๆจะได้ตรงสายงานที่น้องชอบนะครับมีความสุขกับมันแล้วก็ไม่เสียเวลานะครับส่วนเรื่องของการ เรียนการสอนนะครับทางวิทยาลัยเรานะครับได้มีการปรับหลักสูตรใหม่ในปีการศึกษาหน้าที่ไม่เหมือนใครนะครับเราเอาวิชาการเนี่ยไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราเพิ่มนะครับเพิ่มในส่วนของการปฏิบัตินะครับกิจกรรมและยังเพิ่มสายอาชีพให้น้องๆด้วยนะครับเดิมทีเนี่ยน้องๆอาจจะมีการเรียนทฤษฎีนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็มีปฏิบัติในห้องแลบนะครับแต่ปีการศึกษาหน้าเนี่ยน้องจะมีทั้ง ทฤษฎีที่มันอาจจะน้อยลงนะครับปฏิบัติมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ออกไปเพื่อที่จะไปทัวร์ข้างนอกด้วยนะครับตามสายงานของน้องยกตัวอย่างเช่นน้องเรียนสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกส์น้องก็ต้องไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเพื่อที่จะไปเก็บภาพไปเรียนเกี่ยวกับการทำงานของ คอมพิวเตอร์กราฟิกส์นะครับมากขึ้น คนที่เรียนสายการตลาดนะครับ ก็จะต้องมีการไป survey ตลาดนะครับ ออกไปเที่ยวตลาดต่างๆ เพื่อที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นนะมาวิเคราะห์นะครับ หรือ analyze ที่วิทยาลัยเพื่อที่ทำการตลาดออนไลน์ได้นะครับ ตรงนี้เราก็มีการปรับหลักสูตรให้มันทันสมัยขึ้น แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยสนุกกับการเรียนมากขึ้นนะครับ วิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นวิทยาลัยที่เข้าใจน้องๆทุกคนนะครับ คุณครูที่อายุไม่ได้ต่างกับน้องมากนะครับ เข้าใจน้องทุกคนแล้วก็รู้ความต้องการของน้องๆนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์ในการสอนมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราอยากจะอยู่ในที่ที่ มีการเรียนรู้นะครับ เหมือนกับที่เราเรียนจบสามัญมาหรือเปล่านะครับ หรือว่าวันนี้เราบอกว่าโอ๊ยเราเบื่อกับการที่เราต้องเรียนโหเครียดนะครับ จบเลิกเรียนแล้วต้องเรียนพิเศษ เพื่อที่จะเข้าใจกับสิ่งที่เรากำลังเรียนอยู่ หรือวันนี้เราบอกว่าเราไม่อยากเสียเวลาตรงนั้นนะครับ เราอยากจะออกไปใช้ชีวิต เราอยากจะหาประสบการณ์ชีวิต เราอยากจะค้นคว้าตัวตนของเราว่าเราต้องการอะไรนะครับ เราอยากจะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยว่า VBAC รามอินทราเราคือคำตอบนะครับ ถ้าน้องๆคิดเหมือนรอง ต้องการที่จะค้นหาตัวตน แล้วต้องการที่จะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด โดยที่ไม่มีผู้ใหญ่มาตีกรอบมากมายจนเกินไปเนี่ยนะครับ ต่อกับ VBAC รามอินทราของเรานะครับ VBAC รามอินทราของเราเนี่ยนะครับ เรามีการพัฒนาหลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่ที่ทันสมัย แล้วก็ต้องบอกว่าเข้ามาแล้วน่าอยู่มากนะครับ ใครที่ไม่รู้ว่า VBAC รามอินทราเป็นยังไงเนี่ย ต้องบอกว่ามันเชยนะครับ ออนไลน์เข้าไปที่ Facebook ของ VBAC รามอินทราหรือว่าเข้าไปที่ เว็บไซต์ของ VBAC เรา vbac.ac.th นะครับ เข้าไปดูบรรยากาศก่อนว่า VBAC รามอินทราเรามีบรรยากาศที่น่าเรียนแบบไหนนะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะมาสมัครเป็นครอบครัวเดียวกับ VBAC นะครับ วันนี้เดินเข้ามาเลยนะครับ เดินเข้ามากับเพื่อนเป็นกลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองจัดให้นะครับ ให้เรียนด้วยกันได้นะครับ สามารถเรียนห้องเดียวกันได้นะครับ เรียนสาขาเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะจัดที่นั่งให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจยังไม่รู้ว่า VBAC รามอินทราของเราเป็นยังไงอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมอย่างที่ลองบอกนะครับ เข้าไปศึกษาดูก่อนนะครับว่า VBAC รามอินทราของเราเนี่ยเป็นยังไง Google คำว่า VBAC รามอินทราก็ได้ หรือว่านะครับเข้า vbac.ac.th เข้าไปดูสาขาเข้าไปดูบรรยากาศของ VBAC ของเราก่อนก็ได้นะครับ อยากให้พวกเราศึกษาก่อนนะครับ เพราะเราจะอยู่กันทั้งหมดเนี่ย3 ปี 5 ปีนะครับ ใครชอบ VBAC ใครดูแล้วประทับใจเข้ามา VBAC เรามาดูของจริงก็ได้นะครับ ว่ามันเหมือนในเว็บไซต์หรือเปล่านะครับ เราดูแลคุณยังไงนะครับ ในช่วงที่คุณเข้ามานะครับ คุณจบไปเราก็ดูแลคุณอย่างนั้นนะครับต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆทุกคนนะครับ ที่สละเวลานะครับ วันนี้ได้มาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดกันกับรองนะครับ หวังว่าเดี๋ยวเราเปิดเทอมมาแล้ว1 กรกฎาคมนะครับ เราจะได้เจอกันนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนนะครับ คงจะ ปลอดภัยนะครับจากโควิด -19 นะครับ แล้วก็ได้มาใช้ชีวิตนะครับ สนุกสนานในรั้ว VBAC กับพวกเราทุกคนครับ ขอบคุณครับ